ร่วมสังฆทานในครั้งนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
ครับก็กราบนมัสการพระทุกท่านที่เคารพอย่างสูงนะครับเรียนท่านสารวุฒิคงโสมนะครับนายอำเภอพนมไพรนะครับท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับรวมถึงในส่วนของตำบลใกล้ชิดกันนะครับที่ได้มารวมในบุญมหาสังฆทานที่วัดบ้านพับมื้อนี้นะครับซึ่งในส่วนของวัดบ้านพับนะครับในภาพรวมของตำบลปะอาวแล้วนะครับมื้อนี้นะครับเป็นจุดที่ 12 นะครับของการจัดบุญมหาสังฆทานของตำบลปะอาวนะครับเป็นวันสุดท้ายนะครับของปี
ทำบุญมหาสังฆทานบ้านพับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณ
2566 นะครับ ถือว่ากับการที่พี่น้องเฮาหลายผู้หลายคนนะครับได้มาร่วมนะครับกับการที่ได้มากินข้าวห่วมผ้ากินข้าวห่วมถ้วยกินกล้วยห่วมหวีกันนะครับและในส่วนของข่าวสารของทางราชการนะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับในส่วนของตำบลปะอาวนะครับตามนโยบายของรัฐบาลนะครับเกี่ยวกับการพักชำระหนี้นะครับเมื่ออื่นนี้นะครับวันที่
แฟนเพจ ที่เข้ามาชมขอบคุณหลายๆเด้อ
19 เดือนตุลาคมนะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะครับเพิ่นนัดแนะสำหรับท่านที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ พักชำระหนี้นะครับที่มีหนี้สินบ่เกิน 300,000 บาทรวมทุกสัญญา นะครับรวมทุกสัญญาไม่เกิน 300,000 บาทนะครับหรือว่าท่านใด มีสิทธิ์แต่บ่ใช้สิทธิ์บ่ต้องไปก็บ่เป็นหยังนะครับไม่ต้องไปฟังก็ได้ถ้าหากว่าท่านจะชำระหนี้ตามปกตินะครับแต่ถ้าหากว่าท่านอยากจะพักให้ท่านไปฟังนะครับเกี่ยวกับการที่จะได้รู้รายละเอียดนะครับเพิ่มเติมว่าในการพักชำระหนี้เราต้องมีอะไรบ้างต้องมีคนค้ำประกันบ่ต้องมีสัญญาโน่นนี่นั่นบ่นะครับในส่วนของแจ้งนะครับชาวพี่น้องชาวตำบลปาวทั้ง 14 หมู่บ้านนะครับในส่วนของรายชื่อนะครับแต่ละบ้านนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านก็ได้มีการแจ้งประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับในส่วนนี้แจ้งเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับและผมเองในนามของผู้นำท้องที่ตำบลปาวนะฮะในโอกาสที่กับการที่ได้มาร่วมในบุญมหาสังฆทานนี้นะครับชาตินี้ผมเองก็ถือโอกาสอำนวยอวยพรนะครับอ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับในสากลโลกนี้นะครับจงดลบันดาลประทานพรให้พ่อแม่น้องนะครับชาวสังฆทานทุกท่านนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับที่ได้มาร่วมในบุญมหาสังฆทานแล้วก็ได้มาร่วมในการปักเขตวิสุงคามสีมาที่วัดบ้านพระวันนี้นะครับให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับที่ว่าประกอบการงานใดก็ตามแต่ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาให้ทุกท่านเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยศรีประการก็คืออายุวันะสุขะพละและสมบูรณ์พูนผลไปด้วยปฏิภาณธนสารสมบัติโดยทั่วกันนะครับปีหน้าฟ้าใหม่นะครับพบกันในบุญมหาสังฆทานขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมในปีนี้หลังจากนี้พี่น้องเข้ากับกินของหัวผ้ากันแล้วหากพี่น้องเดินทางกลับให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณมากในโอกาสนี้ครับผม
ครับสาธุ
ครับ ตอนนี้ ก็ทางหน่วยงานแต่ละหน่วยงานก็พบปะ
ตอนนี้พระคุณเจ้าได้เดินทางกลับแล้วเป็นอันเสร็จสิ้นพิธี
ครับสำหรับแขกผู้ที่มีเกียรติที่มาร่วมงานขอเรียนเชิญเข้าโต๊ะเลยครับไปครับ
ขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอจบแค่นี้กันนะครับเด้
นั่งทานได้
อขอบคุณครับผม
เดี๋ยวจะให้เลยครับมีหนาบมี